วันนี้เราจะมาทายรู้ใจ
ลงชอบอะไรลูก
ลูกที่กำลังถามมากที่สุด เดี๋ยวจะถามนะคะ
ดมยาดม
มันหนักมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ดม
ไม่ต้องดมขนาดนั้นหรอกโอ้มันเครียดหรือว่าแบบชอบ
คนแก่ติดยาดม
<coughs> ชอบดม
อืมข้อที่หนึ่ง
ชอบสีอะไร
อะไรนะ
พี่เจี๊ยบชอบสีอะไร สีที่ชอบ
ชมพูอ่อน
ถูกหรือไม่
<laughs> ไม่ถูก
เป็นแม่ลูกกันมาหลายปีผิดข้อแรกคือผิด
โอ้ยมีการบอกชมพูอ่อนๆอีก
สีดำ
ไม่
ไม่ครั้งเดียว
ไปใหญ่เลยโอ้ยไม่ใช่
ผิดเฉลยเลย
สี สีครีม
ผิดสามครั้งแล้ว
ไม่ใช่
โอ้มันหลายสีสี
เฉลย
สีเหลืองค่
ฟ้า
เขาชอบสี
สีเหลือง
ะชอบสีเหลือง
เหลืองสีเดียวกับ
อ๋อ
สี
คุณแม่นั่นแหละ
สีเหลือง
สดใสอ่ะโอ
อ่า
อืม
้ย
พี่เจี๊ยบสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อย หกสิบกว่า
ไม่เอาเลขตรงตัว
ร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> ทะลุขนาดนั้นเลย ให้ตอบอีกครั้ง
ฉันร้อยเจ็ดสิบไปไปเป็นนางแบบนะแม่เอ้ย
ก็ร้อยหกสิบไง
หกสิบเป๊ะ เป็นคำตอบที่
อืม
ถูกต้องค่ะ
อ่า ต้องตอบถึงสองครั้งนะ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง อ่ะ
พี่เจี๊ยบชอบเลขอะไร
อย่า
เออ
ข้อสุดท้ายละข้อสุด
ยิ้มจะดูหนัง
อ่ะ
ข้อสุดท้าย
อย่ายิ้มบัง
อีกอีกอันนึง
ละข้อสุดท้ายละ
ชอบเลขอะไร
อย่ายิ้มบาง
ฮะเจ๊ยบชอบเลขอะไรแม่
เยอะไปเหรอ
อ่า
เลขเดียวหลักเดียวศูนย์ถึง
สุดท้ายละ
เอาหลักเดียวใช่ไหม
เก้า
อืม
สงสัยจะชอบเลขห้าแล้วมั้ง
ครั้งที่สองอ่ะให้ตอบครั้งที่สอง
อ่า เลขแปด
เนี่ยถูกต้องครั้งที่สองคุณถูกทำไมถึงคิดว่าชอบหมายเลขแปด
ถูกต้อง
เลขดีเลขแปด
อ่าเขาก็
เป็นเลขมงคล
พอจะเป็นแม่ลูกกันได้
อาจจะบังไม่จะ
เดี๋ยวดิอ่ะ
อยู่
ดูแล้ว
เจี๊ยบ